มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องโปรไฟล์บีมศรัณยู หลังไลฟ์กินใบกระท่อม จนฮือฮาในโลกโซเชียลค่ะ กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับนักแสดงและก็พิธีกรหนุ่มบีมศรัณยูประชากฤษกับคอนเทนต์โชว์เคี้ยวใบกระท่อมพร้อมทั้งทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดยไม่มีเหน็ดเหนื่อยค่ะสำหรับบีมศรัณยูนะคะ เป็นลูกชายคนโตของรุ่งโรจน์ประชากฤษและคุณวีนาประชากฤษเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดปอรุ่งโรจน์อะไหล่ยนต์แห่งวงการอะไหล่รถยนต์ของหลายยี่ห้อดังค่ะ ชีวิตในวัยรุ่นนะคะ หนุ่มบีมเล่าว่าตอนเรียนชั้นม สอง เขาเองขอพ่อซื้อรถแข่ง แข่งรถโดดเรียนดูดบุหรี่เที่ยวเทค ทั้งเจาะลิ้นเจาะสะดือเจาะหัวนมหลังจากจบม หก นะคะ เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แต่พอเรียนจบปีหนึ่ง คิดว่าไม่ใช่ และก็สนใจอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่น จึงไปศึกษาที่เมืองโอซากะค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่พอเรียนแล้วคิดว่าไม่ใช่ที่เขาต้องการอีก ประกอบกับไปมีเรื่องกับยากุซ่า จนต้องหนีกลับมาที่ประเทศไทย หนำซ้ำยังโดนตามมาถึงบ้าน จนทางบ้านต้องจ่ายเงินให้ไปนะคะจึงย้ายไปเรียนในสาขาออกแบบภายในที่สถาบันศิลปะแห่งซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกาค่ะ ด้านชีวิตครอบครัวนะคะ บีมศรัณยูมั่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และฉลองมงคลสมรสจดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับหญิงสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนอกวงการชื่อว่าชาชาธามาดะ หรือว่าชาชาพักไพบูลย์เป็นพี่สาวของชัญญาธามาดะนะคะซึ่งชาชาและก็หนุ่มบีมคบหาดูใจกันมา สี่ ปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ